ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติกันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องหาพื้นที่ในพื้นที่เส้นโค้งปกติแบบมาตรฐานกันนะคะ ค่ะ พื้นที่ใต้เส้นโค้งปกตินะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ เส้นโค้งนะคะ ดังกล่าวเนี่ยจะมีเส้นตั้งฉากกับแกนนอนนะคะ ณ จุดที่ z เท่ากับเลข0ซึ่งที่จุด z เท่ากับเลข0มันคือแกนสมมาตร ดังนั้นค่ะ พื้นที่ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยค่ะ เราจะมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ 2 ค่ะ ถ้าพื้นที่ทั้งหมดมีค่าเท่ากับเลข1เนี่ยจะเทียบเท่าเป็น 100% นะคะ จากข้อ1เนี่ยเราก็จะได้ว่าพื้นที่ที่อยู่ทางซ้ายมือของเส้นตรงดังกล่าวค่ะ จะเท่ากับ 0.5 หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ 50% นะคะ ทางด้านขวาก็เช่นเดียวกันก็เท่ากับ 0.5 เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติกันนะคะ ระหว่างค่า z ที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ พร้อมทั้งวาดกราฟด้วยนะคะ จากข้อแรกนะคะ z น้อยกว่าลบ2เราก็ต้องดำเนินการหาก่อนนะคะ โดยการที่เราต้องดูค่าที่ตารางก่อนว่า z ที่น้อยกว่าลบ2เนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ เราก็ต้องไปเปิดที่ตาราง เพราะฉะนั้นเราไปดู z ที่เท่ากับลบ2นะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ในที่นี้มันใช้เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็เป็นลบ2นักเรียนก็เปิดตารางพื้นที่ใต้เส้นโค้งตามปกติค่ะ ถึงแม้มันจะเป็นลบก็ตาม แต่นักเรียนเปิดดูตามปกติก็คือลบ2ใช่ไหมคะลบ2ในที่นี้มันก็คือเลข2นั่นเอง เพราะฉะนั้นพอเลข2ตรงนี้นักเรียนก็ไปดูที่ค่าตรงที่ 2.00 นะคะ ที่เป็นทศนิยม เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น 0.4772 นะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น a เท่ากับ 0.4772 นะคะ หลังจากนั้นเรานำไปวาดกราฟค่ะ อันนี้เป็นโค้งปกตินะคะ อันนี้เป็นเส้นแกนสมมาตรที่ z เท่ากับเลข0 แต่ในที่นี้มันคือลบ2น้อยกว่าลบ2นะคะ เราก็กะแบ่งครึ่งลบ2ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น z เท่ากับ ลบ2เพราะฉะนั้นน้อยกว่าลบ2นั่นหมายความว่าพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้เราจะไม่นับด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า z น้อยกว่าลบ2เพราะฉะนั้นมันจะต้องไปทางด้านไหนคะ ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้อยกว่าก็อยู่ทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่นับตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของนักเรียนนะคะ มันต้องนำ 0.5 ค่ะ ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วยพื้นที่ของ z เท่ากับลบ2ก็คือ 0.4772 นั่นเอง เวลานักเรียนตั้ง นักเรียนก็ดำเนินการตั้งจุดให้มันตรงกันนะคะ เวลาตั้งจุดทศนิยม เพราะบางคนเนี่ยตั้งจุดไม่ตรงกัน มันก็เลยไม่สามารถที่จะทำการลบได้นะคะ เราก็ใช้ 0.5 ค่ะ 0.5 ลบกับ 0.4772 นะคะ ในที่นี้เราก็ได้คำตอบแล้วค่ะว่าคำตอบในที่นี้ตรงพื้นที่ที่โดนแรงเงานะคะ มันก็คือ 0.0228 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ z มากกว่า 1.5 เราก็ดำเนินการหานะคะ เราก็ไปดูที่ตารางนะคะ z เท่ากับ 1.5 ว่ามันจะได้พื้นที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะได้เป็น A เราก็ไปดูที่ 1.5 ค่ะ ไปดูที่ตารางนะคะ เราก็เปิดค่าตารางที่เป็น 1.5 เราก็ได้แล้วค่ะ 1.5 เพราะฉะนั้นค่าตารางในนี้ก็คือเท่าไหร่คะ 0.4332 เราก็เขียนเลยค่ะ 0.4332 หลังจากนั้นเราก็ทำการวาดกราฟ ตรงนี้คือแกนสมมาตรเท่ากับ z เท่ากับเลข 0 ในที่นี้โจทย์บอกว่ามากกว่า เราต้องหา 1.5 ก่อนนะคะ 1.5 ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือ z เท่ากับ 1.5 แต่ในที่นี้บอกว่ามากกว่า 1.5 มันจะต้องไปทางด้านไหนคะ ทางด้านซ้ายหรือด้านขวาคะ ต้องไปทางด้านขวาเพราะมันทำไมคะ มันมากกว่า 1.5 เพราะฉะนั้นส่วนที่โดนแรงเงาก็ต้องอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราต้องนำ 0.5 ใช่ไหมคะ ทำไมต้องเอา 0.5 ลบกับ 0.4332 เพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้เท่านั้น ส่วนตรงนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่าอะไรคะ มากกว่า 1.50 เพราะฉะนั้นทำไมคะ ต้องไปทางด้านขวาอย่างเดียว เพราะฉะนั้น 0.5 ลบกับ 0.4332 นะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.0668 นี่คือพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมา z มากกว่าลบ1ค่ะ z มากกว่าลบ1เพราะฉะนั้นเราก็หาค่าตารางค่า z เนี่ยตามปกติคือเลข1เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ z เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้นจะได้ เราก็ไปดูที่เลข1ค่ะ เลข1ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็คือ 0.3413 เราก็เขียนได้เลย 0.3413 นะคะ พอเราได้แล้วเราก็ไปทำการวาดกราฟ อันนี้เป็นแกนสมมาตร z เท่ากับเลข0เราก็หาตำแหน่งลบ1ก่อนลบ1ก็อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น z ทำไมคะ z เท่ากับลบ1คราวนี้เขาบอกว่ามากกว่าลบ1แสดงว่ามันไปทางด้านขวามือ เพราะฉะนั้นส่วนที่เราต้องระบายก็คือตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ทำไมคะ มากกว่าลบ1หมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำอะไร นำ 0.5 ทำไมคะ บวกกับอะไรคะ บวกกับ 0.3413 ซึ่งมันบอกว่ามากกว่าลบ1ก็นั่นหมายความว่ามันจะรวมทางด้านซีกขวาด้วยนะคะ จึงทำให้พื้นที่ของ z เท่ากับลบ1เนี่ยมารวมกับ 0.5 นะคะ มันก็จะได้เป็น 0.8413 ค่ะ อันนี้คือคำตอบ มาข้อที่ 4 ค่ะ บอกว่า z มากกว่าลบ 1.5 แต่น้อยกว่า 0.5 เพราะฉะนั้นในที่นี้มีทั้งพื้นที่ที่เป็นบวกและก็พื้นที่ที่มันเป็นลบด้วยนะคะ เราก็หาตัวแรกก่อนเลยก็คือ z เท่ากับลบ 1.5 ก็หาตามปกติค่ะ ก็คือจะใช้ตารางบวกนั่นแหละในการหานะคะ สิ่งแรกไปหา 1.5 ก่อน 1.5 เราก็ได้แล้วนี่ 0.4332 เราก็กลับไปเขียนเหมือนเดิมนะคะ 0.4332 นะคะ ต่อไปเราหาเลยคะ หา z เท่ากับอะไรคะ 0.5 ก็หาเหมือนเดิมจะได้ a เท่ากับ 0.5 นี่เลยค่ะ 0.5 01915 01915เราก็มาทำการวาดกราฟเพื่อที่จะดูส่วนที่แรงเงาของโค้งปกติกันนะคะ ตรงนี้ก็ z เท่ากับ 0สิ่งแรกเราก็ไปดูอะไรก่อนลบ 1.5 z เท่ากับลบ 1.5 ต่อไปอะไรคะ z เท่ากับ 0.5 ก็อยู่ประมาณนี้ เราก็ประมาณค่าเอาตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้แหละที่เราต้องการอยากจะทราบว่ามันมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรานำพื้นที่ 2 อันนี้มาทำอะไรกันคะ มาทำการบวกกันก็คือ 0.432 นะคะ 0.4332 บวกกับ 0.1915 นะคะ เราก็ทำการบวกกันนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ 0.1915 นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ระหว่างตรงนี้ก็คือ 0.6247 ค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ z มากกว่าลบ2แต่น้อยกว่าลบ1เราก็หาตามปกติก็คือลบ2ใช่ไหมคะ ก็จะได้พื้นที่นะคะ หาลบ2ให้เจอก็คือเลข2นั่นเองก็คือ 0.772 0.4772 นะคะ ต่อไปหาอะไรคะ หา z เท่ากับลบ1เราก็ไปดูที่เลข1ตามปกติไปดูที่เลข1ก็คือเท่าไหร่คะ 0.3413 0.3413 นะคะเราก็ทำไมคะนำมาวาดกราฟเพื่อที่จะทำการแลเงาพื้นที่ที่ต้องการอยากจะทราบแบ่งครึ่ง z เท่ากับ 0 ตรงนี้เราก็มาวางเลยค่ะลบ1อยู่ทางด้านนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือ z เท่ากับลบ1อันนี้คือ Z เท่ากับลบ2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาให้อยู่ระหว่างตรงนี้ถูกไหมนี่ค่ะ ส่วนที่เราต้องการ เราต้องการอยากจะทราบแค่นี้ นั่นหมายความว่าคุณต้องเอา2พื้นที่ ซึ่งพื้นที่นี้มาทำอะไรกันคะ มาลบกันก็คือเอา 0.4772 ลบกับอะไรคะ ลบกับ 0.3413 แล้วคุณก็จะได้พื้นที่ที่คุณต้องการนะคะ 0.4772 นะคะ ลบกับ 0.3413 นะคะ พื้นที่ที่คุณได้ก็คือ 0.1359 นั่นเองค่ะ อันนี้คือวิธีการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะทราบ นักเรียนก็สามารถดูในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของชั้นม.6 เล่มที่ 2 ได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ